สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Caregiver นะครับผมหรือว่าผู้ดูแลเท่าที่อ่านดูเหมือนจะพูดถึงดูแลคนชราในบ้านพักคนชรานะครับ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมใหม่นะครับผมที่ Chilla's Art ทำออกมานะครับ Chilla's Art ก็ที่ทำพวกโอคาเอลิฮานาโกะอะไรพวกนี้ครับที่เล่นๆกันมา ไม่รู้อะไรมากมายครับรู้แค่เป็นผีญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็ใครเกิดจะนั่งดูก็อย่ากลัวนะครับไม่เป็นไรครับเราไปกันสบายๆอยู่ที่ว่าผมไม่รู้ว่าเกมนี้ยาวขนาดไหนเนี่ยสิน่าจะสักชั่วโมงสองชั่วโมงมั้งไม่รู้ชื่อว่าโทมิตะซาชิเอะหรือเปล่าวะ <laughs> พอเปิดเกมปุ๊บรู้สึกตัวร้อนทันทีเลยอุตส่าห์ว่าวันนี้จะไม่เปิดแอร์แล้วเชียร์มาเปิดสักหน่อยละกัน ยังไม่รู้นะครับผมว่าเรื่องราวมันนำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะครับ หลักๆมีตู้กดน้ำกดซื้อได้ไหมกดไม่ได้โอเค แสงไฟสะท้อนจากพื้นโอ้รอบนี้เห็นเป็นตัวคนเลยฮะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นนะครับ ส่วนคนนี้สวัสดีครับ คุยได้เปล่านาโอมิกำลังหลับ ช่วงนี้เธอก็เป็นแบบนี้บ่อยๆ คงจะเพราะงานหนักแหละช่วงนี้ อย่าห่วงเลยนะนาโอมิ ตอนที่ฉันเริ่มงานมาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแหละ แสดงว่าเป็นพนักงานใหม่นะครับ โอเค ซึ่งเราคือซาชิเอะใช่ไหมครับจำชื่อไม่ได้ละซาชิเอะซาชิสักอย่างหนึ่งแต่มันคงจะมีพูดถึงบ่อยๆนะครับปะนอกห้องเปิดได้ อย่างที่บอกนะครับ เป็นเกมผีญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งช่วงหลังนี่ <laughs> เกมผีกับผมนี่แบบเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยจะไอ้นี่กันเท่าไหร่นะครับ คือไม่ค่อยกลัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครดูที่กลัวก็ถือว่าสบายๆเลยนะ คิดว่านั่งดูผมมาเดินเล่นนะครับผมในจักรวาลผีญี่ปุ่นแทนละกัน โอเค กระเป๋าของฉัน โอเค ในห้องในห้องไม่มีอะไรใครแม่งวางห้องว่าต้นไม้โคตรใหญ่ <laughs> เกะกะปะโอเค เราอยู่ที่ไหนครับ รูปร่างเหมือนโรงพยาบาลนะครับ มี reception ด้วย ถึงเวลาแล้วสินะ รีบดีกว่า ควรจะรีบเหรอ น่าจะเป็นโรงพยาบาลครับ น่าจะเป็นโรงพยาบาล ดูทรงแบบนี้แล้วเป็นพยาบาลหรือเปล่า สวัสดีจ้าเจ๊ ออกแล้วงั้นเหรอ ใช่จ้ะ ใครเนี่ย ซูอิชิเหรอ คืออะไรวะ เหมือนจะได้รับการติดต่อมาจากลูกสาวของเขานะครับ ว่าจะมา โอเค บอกว่ามีเรื่องเร่งด่วนด้วยสิ โอเค โอเค งั้นก็เตรียมของให้เรียบร้อยซะล่ะ แล้วก็กลับบ้านหลังจากที่เคลียร์งานเสร็จ เดี๋ยวจะบอกหัวหน้าให้ ขอบคุณนะลิซาโกะ โอ้ แล้วก็ไปปลุกนาโอมิก่อนจะกลับด้วยนะ โอ้ เธอนอนเพลินในห้องพักอีกแล้วเนี่ย อีกแล้วงั้นเหรอ แหมทำงานหนักจริงๆอ้าวแล้วก็รู้อะไรไหม ฉันไปเจอนี่แหละจากที่ตรวจสอบเรื่องของพื้นหลังของเธอนิดหน่อย ได้ยินว่าเธอถูกไล่ออกหรือเปล่า throw away หมายถึงอะไรถูกไล่ออกจากบ้านเหรอหรือว่าไล่ออกจากงาน แล้วก็ไปถูกทิ้งไว้ที่อุโมงค์กลางป่าลึกตอนที่เกิด อ๋อประมาณว่าถูกแม่เอาไปทิ้งอ่ะ ตำรวจไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใครแล้วก็มาจากไหน แต่ก็ยังดีที่ในไม่ช้าเธอก็ได้รับการรับเลี้ยงจากครอบครัวที่ใจบุญ อ่า แล้วก็ดูตอนนี้ที่เธอเป็นสิ เป็นคนใจดีที่พยายามทำงานอย่างสุดชีวิตมากๆ โตมาเป็นเด็กสาวที่ดีนะเนี่ย แต่บางครั้งเธอก็รู้สึกแบบไร้อารมณ์ จำได้ไหมตอนที่คนไข้เหมือนจะตายไปอ่ะ เธอดูหืม เอาเป็นว่าเราไม่พูดลับหลังกันดีกว่าเนอะโอเคโอเคโทษทีไม่ได้อยากจะอะไรแบบนั้นหรอก เขากำลังจะ gossip กันนะครับ หลักๆก็คือนาโอมินอนอยู่ในห้อง เจ๊คนนี้คือลิซาโกะเราคือซาชิเอะผมจำแบบนี้นะครับ ก็ไปหยิบของให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กลับบ้านไปซะหลังจากเสร็จงาน ก็แสดงว่าหยิบกระเป๋าเรียบร้อยก็กลับได้เนาะงั้นกูกลับบ้านแล้วนะ ดูแลกันเองนะ เอามืดแล้วเหรอเนี่ย ใช่จ้ะ มีจักรยานเราเรากลับด้วยอะไรจักรยานรถเหรอ หรือว่าสักอย่างหนึ่งหรือว่าเดิน เอ่อ งั้นรถตู้ ไม่ใช่รถตู้ของเรา มีใครนั่งอยู่ในรถไหมเห็นเงาเงาไม่มีเนาะตรงโน้นน่าจะโล่งๆ วิ่งสำรวจคงไม่น่ามีอะไรมั้งเอาตามเส้นเรื่องก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาว โอ้ นี่ถนน <laughs> พื้นแตก อ่ะโอเคงั้นไปกันสบายๆแล้วกันนะครับ คนญี่ปุ่นเน้นเดินนะครับ เราจ็อกกิ้งครับ ใช้เป็นมือจึบๆกำแพงล่องหนผิดทางกันไปทางนี้ก็ได้ โอเค ออกนอกถนนไม่ได้ ป้ายอ่านว่าอะไรเกิดใครรู้บอกด้วยนะครับ มันจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นสถานดูแลคนแก่ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ ปะปะปะ achievement ปลดล็อกครับฮิโตอิกิ Nursing Home Nursing Home คงจะเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมปะหรือเป็นสถานพยาบาลนะครับ ไม่ใช่ถึงขั้นโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ประมาณนั้นเรามังไม่แน่ใจ อันนี้เหมือนบ้านเราปะวะ ไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวหาประตูประตูลองเข้าๆดู ขึ้นได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ ประตูเข้าไม่ได้ เกมมัน free roam เลยเว้ย free roam หยิบไปทุกอย่างอะอะไรเนี่ย การ์ดหนุ่มหล่อ อ่านไม่ออก ว่าแต่เฮ้ย <laughs> ทำไมเกมมันขัด mood จังเลยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าควรจะน่ากลัวเหรอ แล้วการ์ดหนุ่มหล่อคืออะไรอ่ะ หรือว่าชิล่าเขาอยากจะใส่ความความวิบของตัวเองเข้าไปในเกมอย่างนั้นเหรอ ปกติเขาจะค่อนข้างเกมเส้นตรงนะครับ ไม่ได้ให้ free roam เท่าไหร่ จะมีไอ The Convenience Store นะครับที่ free roam ได้บ้าง แต่มันก็จะพอมี waypoint ให้เรารับรู้นะครับ อันนี้คือกูต้องตามเก็บการ์ดใช่ไหมในการ์ดชายหนุ่มน่ะ อ่ะเอาเป็นว่า <laughs> แต่นี่จะเดินถนนใหญ่เดินตามตรอกซอกซอยแล้วกันเผื่อจะมีของตกหล่น ถนนก็ไม่ให้ข้าม อ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เดี๋ยวถึงบ้านมาคงจะบอกเองแหละ การ์ดชายหนุ่ม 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 ไม่มีอะไรเลย ฮะนั่นคนปะ ไม่ใช่ใช่ไหม แสงสว่างสักอย่างต้องไปทางนู้นปะ ทางนี้ไปได้ งั้นเนินนี่แหละขึ้นได้หรือเปล่า เหมือนจะให้ไปเนิน เอาเนินขึ้นได้ งั้น ไม่น่ามีอะไรครับ ไปเนินดีกว่า ดูทรงก็น่าสนใจกว่านะครับ เรื่องของแสงไฟมันเป็นตัวกำหนด objective เหมือนกันนะครับ ว่าเราควรจะไปไหน นั่นมีคนนั่งอยู่ป่ะน่ะ แค่ต้นไม้ใช่ไหม ทำไมรากต้นไม้มันน่ากลัวจังวะ <laughs> ทุกคนมีคนนอนอยู่ ไอ้นี่ผมไปถูกทางปะเนี่ย เหมือนกำลังจะเข้าป่าแห่งความตายเลย สักอย่างหนึ่งเงาน่ากลัวนะครับ แต่เกมนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่มีซาวบิวไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็น่าจะลุยๆสบายๆหน่อย ซ้ายได้ขวาดีนั่นบ้านคนเหรอ เพราะบนเขาก็มีบ้านคนทางนี้ผิดทาง นั่นแสดงว่าถูกทางคือทางนี้ครับ ระบบการนำทางก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีโน่นนี่นั่นเหมือนเดินผ่านสุสานอย่างนั้นเหรอ ปะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้อะไรเลย ให้เดาคงจะบ้านหลังนี้ละมั้ง ตรงนู้นก็มีแสงเหมือนกัน เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน เหมือนจะเป็นโกดังสักอย่างนะครับตรงนี้ จุดจุดจุดสวัสดีค่ะ เอิมบางทีอาจจะยุ่งอยู่มั้ง มันจะโอเคไหมถ้าเกิดเข้าไปข้างใน ปิดแป๊บ <laughs> ทำใจไม่ได้ ยังออกไปไม่ได้โอเคมันล็อกแล้วครับ แสดงว่าต้องจัดการเรื่องราวตรงนี้ให้เรียบร้อย ต้องเข้าไปทางหน้าบ้าน เสียงตรงนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงกลางข้างในนะครับ ระหว่างนี้ขอสำรวจรอบๆให้เรียบร้อยก่อน มั่นใจว่าไม่มีการ์ดชายหนุ่มตก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเป็นบ้านใครสักคนละครับ แต่โครงสร้างมันดูใหญ่กว่าบ้านนะ แล้วกูทะลุมาป่าไหนแล้ววะเนี่ย โอ้เหมือนมี คล้ายๆกับสุสานเหรอ ภาพมืดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเร่งแสงเอ้ย ตกใจ เออคุณซุอิชิหรือเปล่าอุ้ยทำอย่างนี้ตกใจหมดเลย อ๋อนี่แหละครับซุอิชิวิ่งเล่นมั่วตกใจ <laughs> อันนี้ของญี่ปุ่นคืออะไรอะครับ เหมือนจะเป็นแค่ที่จุดไฟใช่ไหมครับ ไม่ใช่แบบไหว้เหมือนศาลบ้านเราเนอะ โอเคก็ตามนั้นไปแล้วกัน ความรู้ด้านญี่ปุ่นผมค่อนข้างต่ำเตี้ยมากๆนะครับ รู้เท่าที่รู้ครับ ศึกษาจากอนิเมะและเกมเท่านั้น ความรู้ที่หาได้ต้องไปหาซูอิชิคุงก่อนแล้วมั้งครับ ซุอ่ะโอเค อาชีพมันปลดล็อกครับ The House หรือว่าบ้าน อ๋อ บ้านเหรอ ดูไม่บ้านเท่าไหร่เลยนะ มันดู มัน มันดู มันดูใหญ่ ใหญ่กว่าที่ควรจะเป็น แล้วแล้วห้องเข้าได้ทุกห้องเลยเว้ย อ๋อ เสียงตู้เย็น โอเค ไม่มีอะไรในห้อง ผมไปหาไอ้คุณซูอิชิก่อนดีกว่า ติดต่อมาว่าต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับ เป็นนางพยาบาล อ๋อ หรือว่าคนญี่ปุ่นนะครับ นางพยาบาลจะรับหน้าที่ดูแลคนแก่ด้วย หรือเปล่า บาธรูม เอ๊ะ นี่มันกลิ่นอะไรกัน เสื้อผ้าพับเอาไว้ ไม่รู้คืออะไรนะครับ ไม่ได้บอก description ห้องน้ำที่เปิดไม่ออก เหมือนจะมีแผ่นไม้วางติดไว้อยู่ ต้องหาอะไรมางัดละมั้ง ต่อไปคุณซูอิชิอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ โอเค เราสะท้อนในกระจกแบบนี้นะครับ อ่า ตัวเรานะครับ น่ากลัวหน่อยถ้าเกิดส่องไปแล้วแบบมีอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังน่าจะหลอนดีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับ ห้า เฟรม per sec เฮ้ย แต่มีหน้านะครับ ถือว่าเกมมัน evolve ขึ้นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำญี่ปุ่น เกม Chilla's Art สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันจะสัมผัสความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบที่ปกติเกมอื่นมันจะไม่ค่อยโชว์นะครับ สักอย่างหนึ่งนะครับคือเกมญี่ปุ่นอย่างอื่นเช่นยากุซ่าหรือว่าเกมแนวอื่นๆอะไรพวกนี้ครับที่มัน mass หน่อยอ่ะมันจะนำเสนอความญี่ปุ่นผ่านแบบเป็นเกมเยอะ แต่อันนี้มันจะดูความญี่ปุ่นแบบดูเป็นบ้านเรือนที่มันไม่ได้แปลกไม่ได้แบบไม่ได้แบบดูถูกเซตขึ้นมาครับ ลักษณะนั้นมันจะดูเหมือนแบบห้องเช่าก็จะห้องเช่าจริงๆ บ้านก็จะบ้านจริงๆมินิมาร์ทก็จะมินิมาร์ทจริงๆเลยพวกนี้ครับสวัสดีครับซุยชิคุง เอออย่าทำแบบนั้นสิฉันกลัวนะทำไมคุณถึงไม่ยอมพูดเลยเลยล่ะ แจ๊บแจ๊บแจ๊บนี่เขากำลังเคี้ยวอะไรอยู่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณงั้นเหรอสมาชิกครอบครัวพวกเขาไปกันหมดแล้วเหรออ๋อเขาฉี่ราดแน่เลยครับตรงข้างล่างเหมือนจะเป็นน้ำอยู่คุณโอเคหรือเปล่า ซุยชิซัง เสียงลมเหรอ โอ้ยฉี่นองเลย ยูรีนครับ ปัสสาวะครับ และในมือกูถือผ้า อ๋อ ถ้าเราถือไอเทมอะไรอยู่มันจะถือในมือด้วย โอเคครับ ถ้างั้น ถ้าเกิดผมเอานี่มาเช็ดล่ะ เออ หลังจากที่ทำงานนี้มาหลายปีอะนะ ก็ยังไม่ชินสักทีต้องมาเช็ดฉี่แบบเนี้ย ได้เหรอ เอาเสื้อมาเช็ดเหรอ โอเค ดีขึ้นหรือยังซุยชิซัง ไม่ตอบครับ ข้างนอกมีอะไรเปิดไม่ติด ปัญหาสิ่งที่รู้คือสมาชิกครอบครัวหายไปไหน สักอย่างหนึ่งครับ บ้านมันหลังใหญ่เกินกว่าจะเป็นคนแก่อยู่คนเดียวนะครับ โอเค มีที่ เอ่อ นอนโดเรมอน อันนี้เหมือนอะไรเนี่ย ห้องลับเหรอ ล่าสุดเพิ่งจะดูไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าจูออนของ Netflix นะครับผมที่มันเป็นภาคล่าสุดที่เขามา reboot อ่ะก็พวกห้องใต้หลังคาเนี่ยผมก็จำฝังใจเหมือนกัน มันเป็นอะไรน่ากลัวน่ากลัวนะครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ห้องใต้หลังคาเนี่ย ถ้าต้องขึ้นไปอ่ะต้องเตรียมตัวเตรียมใจดีๆ แต่ระหว่างนี้ผมยังรู้สึกชิลมากเลยนะครับ จะมีอะไรมาก็มาเหอะ มันเริ่มจะ <laughs> เงียบนานไปละ ชีวิตต้องการสีสัน ห้องตรงนี้ไม่เกิดอะไรขึ้น เสื้อผ้าหยิบไม่ได้ ประตูประมาณนั้น นาฬิกาที่ไม่ทำงาน เวลาตอนนี้คือ อ่า เที่ยงคืนสิบห้า หรือไม่ก็อาจจะเป็นนาฬิกาตายก็ได้ เพราะเราคงจะไม่เลิกงานดึกขนาดนั้นหรอกนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร อันนี้คือ layout ของบ้านนะครับ เรามาจากทางนี้ อะ มุมกล้อง บังคับหันหลัง แสดงว่ายังไม่ยอมให้เราออกจากบ้าน เสียงอะไรวะ สักอย่างนะครับ ออกได้ แต่หันไปทางนู้นครับ แสดงว่ามีประเด็น ปะ ก็ไปกันเรื่อยๆ สบายๆนะครับ ทางเดินยาว อ๋อ ล็อกกันแบ่งครึ่งหนึ่ง บ้านโซนโกดังยังไม่เคยไปนะครับ เนี่ยบ้านโซนนี้ สูงๆหน่อย อ๋อ เริ่มมืดแล้วครับ ตรงนี้แอบน่ากลัวนิดๆนะครับ บรรยากาศค่อนข้าง เอ่อ ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ถ้าไม่มีไฟฉายระยะการมองเห็นจะสั้นมาก ถ้าเจอผีในระยะกระชั้นชิดน่าจะกรี๊ดน่าดู แต่ก็โอเค เว้ย แต่ว่าห้องมันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ ห้องญี่ปุ่น ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นกล่องๆนะครับ แล้วอยากเปิดทางไหนก็เปิด ความเป็นแบบ <laughs> ส่วนตัวต่ำเตี้ยมาก อ่าฮะ กำแพง เปิดได้ เปิดได้ผมจะเปิดไปให้หมดแล้วกันครับ อย่างน้อยเกิดมีอะไรไล่ผมจะได้วิ่งหนีทัน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นห้องที่มีคนอยู่อาศัยมีทีวี เปิดทีวีไม่ได้ มีรีโมทแอร์ มีนาฬิกาที่เวลาเดียวกัน แสดงว่านาฬิกาไม่ได้ตายนะครับ อาจจะเป็นเวลาประมาณนี้มีถุงขยะ แสดงว่าในบ้านนี้คงจะมีคนเก็บตัวสักคนหนึ่งละมั้ง กำจัดขยะออก แสดงว่าต้องเป็นทางขึ้นไปข้างบนแน่เลย ความน่ากลัวเริ่มตรงนี้ที่ผมบอกครับ ผมได้ไปดูจูออนมา <laughs> และชั้นสองหรือชั้นแบบเขาเรียกว่าใต้หลังคานะมันจะโคตรน่ากลัวเลย จะเริ่มรู้สึกว่าอ่า เราเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วกำจัดขยะออกไปนะครับ แสดงว่าชั้นนี้เขาอุดไว้เพราะไม่อยากให้ขึ้น และเราก็ทะลึ่งขึ้นมากลิ่นนี้อีกแล้ว เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่าบอกนะว่าไอ โซอุชิคุงนั่นเป็นศพนะที่ถูกหมกในบ้าน ไม่รู้นะครับ ชอบคิดอะไรล่วงหน้านะครับ เวลาเจอจังๆ มันจะได้ไม่สตันนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดซะทีเดียวนะครับ คิดว่าจะเจออะไรไว้ก่อน แล้วพอเจอจะได้ตั้งตัวได้ อ่ะ cutscene ฮะ เอา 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 ไม่ใช่ผีเหรอ สู้กับซอมบี้เหรอ มีคนอยู่ข้างหลังใส่หมวกด้วย อะไรเนี่ย ตกลงกูเจออะไรเนี่ย วัด วัด สลบเหรอ โดนกินเหรอ หรือผมมาผิดประตู วันต่อไป Chilla's Art ชอบทำแบบเนี้ย ให้แบบแต่ละวันเรื่องราวมันค่อยๆเสิร์ฟช้าๆ ช้าๆ ช้าๆ เมื่อกี้ตัวละครคนเดิมปะ เหมือนชื่อเปลี่ยนไปนะครับ อ๋อ วันนี้เราเล่นเป็น เอ่อ คุราโมโตะนาโอมินะครับ คนที่นอนหลับนะครับผม แสดงว่าคนเมื่อกี้ไม่รอด เราต้องไปหาบ้านหลังนั้นอีกรอบหนึ่งอ่ะโอเค ไปเข้าใจได้ครับ ไปกลับในเกมกัน เท่ากับเราเป็นนาโอมินะครับทุกคน เด็กที่มีความหลังฝังใจนะครับ โดนทิ้งไว้ แต่ก็ถือว่าเติบโตมาในครอบครัวที่ดี อยู่ที่ว่ารอบที่แล้วนะครับผม ไอ้เจ้าคุณป้าตรงห้อง reception นะครับ จะนินทาเรา สวัสดีนาโอมิ มีอะไรเหรอคะรุ่นพี่ คือเหมือนจะมีคุณปู่คนนึงที่ฉันอยากให้เธอไปดูแลน่ะ อืม อย่างนั้นเหรอ ใครคัน ชื่อว่าคุณโซจิ โซจิคนเดิมว่าแหละครับ เหมือนตอนนี้ว่าซาชิเอะจังเนี่ยจะไม่พร้อมจะดูแลคุณลุงคนนั้นแล้วอ่ะ เธอพอจะไปทำแทนได้ไหม แสดงว่าหนีแต่ไม่ตายนะครับผม โอ้ได้สิ แต่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับซาชิเอะซังงั้นเหรอ โอ้อย่าห่วงไปเลย มันก็คงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะนะ ความสัมพันธ์ คือซาชิเอะเขาก็ไม่ได้สาวๆแล้วอะเนาะ ไงก็แล้วแต่ โซอิชิต้องการเธอนะ เอ่อ คุณคิดว่าจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันไม่เคยไปบ้านคนไข้มาก่อนเลยอะเอ่อ ก็พอดีตอนนี้คนเราก็มีน้อยด้วยสิ ฉันรู้ว่ามันอาจจะยากนะ แต่ว่าก็พยายามให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ ด้วยทรัพยากรบุคคลที่เรามีตรงนี้นั่นแหละ โอเค ฉันทิ้งข้อมูลไว้เธอบนโต๊ะนะ โอเค เดี๋ยวจะพยายามทำเต็มที่ค่ะรุ่นพี่ จัดไปข้อมูลไว้ที่โต๊ะอย่างนั้นเหรอ นี่มั้ง ข้อมูลเกี่ยวกับคุณซุอิจิ ชื่อว่าโคกะซุอิจิ อายุ แปดสิบสาม ปี เพศชาย น้ำหนัก ห้าสิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอเค น้ำตาลในเลือดต่ำ ต้องกินอาหารสองมื้อต่อวัน ต้องผ่อนคลายขณะอาบน้ำ แล้วก็ควรอาบทุกวันด้วย ไม่ชอบออกจากบ้าน ถามเหตุผลก็ไม่ยอมบอก แล้วก็เป็นคนขี้หลงขี้ลืม เหมือนจะเป็นสภาวะความจำเสื่อม หรือว่าสมองเสื่อม แล้วก็พยายามอย่าไปทำให้รู้สึกหัวเสียหงุดหงิดหรือว่าเจ็บปวด เพราะว่าน่าจะไม่ดีต่อคนนี้คงมีความหลังฝังใจแล้วมั้ง ชื่อว่าโซอิจี้ <laughs> กูลืมอีกแล้วเนี่ย มึงชื่ออะไรวะ เรียกว่าตาลุงแล้วกัน ให้ตายเถอะนาโทนี่ อะยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเหรอ ผมเรียกมันโทนี่เลยแล้วกัน อันนี้คือ อ๋อ ต้องอยู่กระเป๋า แล้วข้อมูล โอเค มันก็ประมาณนี้ ถ้าเรียบร้อยก็ไปกับเธอเพนกัน รอบนี้ไปกระเป๋าสะพายหลังไปก่อนนะรุ่นพี่นะ ไปกันเถอะ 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 วิ่งครับ อืม เอ๊ะ รู้สึกคืนนี้สว่างกว่าเมื่อคืนป่ะครับผมรู้สึกว่าแสงไฟมันดู เนี่ยมันรู้สึกสว่างกว่าปะเมื่อคืนมันมืดนะมืดตึ๊บเลยอะแต่คืนนี้ดูไม่มืดเท่าไหร่ครับเพราะอะไรอะครับพระจันทร์เหรอ หรือว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมมันดูสว่างขึ้นเหมือนเพราะว่าเขายังเด็กกว่าหรือเปล่าครับทุกอย่างที่ ทุกอย่างที่เห็นมันดูสว่างขึ้นสวัสดีครับหลวงพี่ดูฮิปฮอปจังเลยอะ หลวงพี่ตัวโป่งโป่งแสงปะวะ โอเค อ่ะคุยหน่อยสิโอ้ยเธอนั้นมีจิตใจดีใช่แล้วเธอนั่นแหละฉันสัมผัสได้ถึงตัวเธอเลยจากการที่ฉันเป็นพระมาหลายปีเออฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ในชีวิตฉันนะมันไม่สำคัญหรอกยังไงก็แวะเวียนมาที่วัดเราบ้างนะมาได้เลยตามสบายเหมือนกับว่าคุณมาอยู่บ้านนั่นแหละโอเคเดี๋ยวจะเก็บไปคิดดูนะคะโอเคครับหลวงพี่ฮิปฮอปนะครับผมอยู่ตรงนี้ผมไปดูพระญี่ปุ่นฮิปฮอปมาจากไหนวะตอนนี้จำฝังใจว่าพระญี่ปุ่นต้องฮิปฮอปบ้าจริงถ้าจะให้ดีมันอาจจะเป็นการปลดล็อกเหมือนกับเป็น charm สักอย่างมั้งเพื่อให้เราแบบรอดพ้นจากภยันตรายถ้างั้นข้างบนอาจจะเป็นทางที่ไปหาบ้านคุณโทนี่งั้นผมลองมาทางนี้ก่อนแล้วกันเผื่อเจอ วัดเนาะมาผิดทางอาช่างมึงแล้วกันอ่ะนั่นกาชายหนุ่ม นั่นมันหมา อ่านชื่อไม่ออกฮะเป็นเป็นเป็นหมาของของชิล่าเหรอก็แต่ Chilla's Art เป็นใครวะเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยช่างมันแล้วกันหลุดธีมสุดไปเลยอ่ะเหมือนอยากใส่ก็ใส่ อ่ะไป ค่อยๆไปครับมันสว่างขึ้นกว่าเมื่อคืนจริงๆนะครับทุกคนรู้สึกได้เลยเนี่ยว่าแสงมันเห็นชัดขึ้นถ้าติต่างก็คืออาสาวกว่าหน่อยนึงดวงตายังสดใส แต่จริงๆต่างแค่ไม่กี่ปียี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดมันก็ไม่น่าจะห่างขนาดนั้นนะครับตอนนี้คนยี่สิบเจ็ดกำลังกำหมัดเลย แกกล้าบอกว่าแค่นั้นตาฉันถั่วแล้วอย่างนั้นเหรองั้นคอนเซ็ปต์เดิมนะครับไปดูหลังบ้านก่อนว่าเอ่อ อีเวนต์ โอเคครับน่าจะเป็นห้องครัวมีประเด็น และบนนั้นมีบันไดครับพาดไปบ้านหลังข้างๆด้วย โอเคมีคนต้มน้ำทิ้งเอาไว้นะครับแต่ต้องมาเช็ค ประตูหลังบ้านเข้าไม่ได้ คุณลุงโทนี่ยังอยู่เหมือนเดิมไหม อะตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้วย หยิบไม่ได้นะครับคงต้องใช้ไอเทมสักอย่างในการขุดละมั้งโอเคครับถือว่าสำรวจไปหาจุดเขียวๆลุงโทนี่ไม่อยู่โอเค ข้างบ้านก็เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตามนี้ไปก่อนแล้วกัน จุดๆคุณลุงโทนี่ โซจิซังมีใครอยู่ไหม เหมือนประตูจะไม่ได้ล็อกนะงั้นกูเข้าเลยนะปิดประตูให้เพราะเดี๋ยวมันก็ปิดให้กูอยู่ดี อ่ะในเมื่อตัวเกมกำหนดนะครับเราแวะไปดูตรงห้องครัวก่อนน่าจะเป็นเรื่องดี ตรงนี้ไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ใช่ไหมก็ถือว่าดีไป บันไดต้องขึ้นไปเช็คนะครับผมว่าข้ามบ้านตรงข้ามมีอะไรบ้าง โอเคโอ้ตรงนี้มีอะไรสักอย่างครับ เออเหมือนจะเป็นกล่องสักอย่างครับที่สนิมเขลอะครับเป็นกล่องที่ต้องใช้กุญแจในการเสียบด้วยละมั้งเนี่ยแต่ว่าต้องหากุญแจมาใช้ละมั้งมาเสียบให้ได้ โอเคต่อไปก็ต้อง หยุด แล้วก๊อกน้ำก็ติดเฮ้เสียงอะไรอยู่ข้างหลังปะ ระแวงนะครับเริ่มระแวงแล้วเริ่มระแวงแล้วรู้สึกได้ว่าแปลกๆแล้วเมื่อกี้ก๊อกน้ำมันยังไม่ไหลนี่นะถ้าอยู่ก๊อกน้ำก็ไหลแล้วคนในบ้านไปไหนหมด โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้สินะ เรา ดูสาวกว่าจริงๆด้วยนะครับเนี่ยดูหน้าเนียนเลย หน้าแบบ <laughs> ดีมากเลยนะโอมิจังของเราป่ะโอเคห้องน้ำไม่มีอะไรบนหัวมีตัวอะไรเกาะรับได้ครับ ดีจ้ามีอะไรไหม เนี่ยไอเสียงแบบนี้ผมรู้สึกว่าเอออันนี้น่ากลัวนะครับผมค่อนข้างจะไม่กลัวเกี่ยวกับอะไรที่มันบิวมากเกินไปแต่อะไรที่เงียบเกินไปผมก็ไม่กลัวมันต้องเงียบแต่มันต้องมีสักอย่างอยู่ข้างหลังนะที่ที่ผมมองไม่เห็นนะอันนี้จะรู้สึกว่าน่ากลัวละเหมือนกับอันเนี้ยครับมีไฟฉายตกอยู่อ่าไฟฉายของฉัน เท่ากับว่าดีนะครับจะได้พอเห็นอะไรขึ้นหน่อย เนี่ยที่ผมบอกครับใช่จริงๆด้วย เนี่ยมันต้องมีสักอย่าง เหมือนเคยมีบางอย่างอยู่ตรงนี้เป็นบันไดนะครับอาจจะต้องเอาบันไดข้ามบ้านมาขึ้นตรงเนี้ย นั่นแสดงว่าจะเป็นห้องลับนะครับผมใต้ถุนใต้บ้านสักอย่างหนึ่งโอเคก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ เหมือนเวลาอัดไปภาพมันรันแค่สามสิบเฟรมนะครับผมเล่นอยู่ที่หกสิบเฟรมอ่ะเอาเป็นว่าเอาสวัสดีครับคุณลุงโทนี่ ลายเสื้อแปลกๆเนาะสวัสดีครับซูจิซังเป็นยังไงบ้างหรอเงียบฉันนาโอมินะ ซาชิเอะเหมือนจะยุ่งมากเลยเลยมาไม่ได้อ่ะเลยต้องมาดูแลคุณแทน โอเคเห็นกาต้มน้ำก็ต้มน้ำทิ้งไว้ด้วยน้ำก็เปิดทิ้งไว้อีกแล้วครอบครัวคุณไปไหนกันหรอ ไงก็แล้วแต่ โอเคเดี๋ยวต้องพาคุณไปอาบน้ำแล้วนะ ต้องพาคุณไปอาบน้ำแล้วนะเดี๋ยวให้ปิดทีวีก่อนแล้วกันจำไว้นะครับมันอยู่ในห้องนี้นะถ้ากลับมาแล้วไม่อยู่ก็แสดงว่ามันเริ่ม trigger สักอย่างละ ทีวีมันมาจากห้องนู้นนะครับสุดบ้านเลย ว่าแต่สิ่งน่ากลัวที่มันรอเราอยู่คืออะไรวะเนี่ย เริ่มแหว่งแหวงอะ texture โหลดไม่ทัน สุดจัดไปเลยจ้า ผ่านห้องพวกนี้ไปก่อนนะครับค่อยๆผ่านทีละห้อง ทางขึ้นบันไดอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยเสียงดังมากเลยอะ ปิด ใช่ โอเค ต้องมีบางอย่างแน่นอนครับมุมกล้องแบบ cutscene แบบนี้ นอกห้อง มีอะไร โอเคน่ากลัวใช้ได้นะครับเงียบๆดี นกบินชนครับ อีกาจุดสีเขียวว่าหยิบได้นะครับ คาบคลิปหนีบกระดาษมาด้วย โอเค ถือว่าชี้เส้นทางไปเส้นตรงดีครับน่ารักดีชนตรงนี้ครับ ไฟฉายอยู่ตรงนี้ข้างบนจะเพิ่งขึ้นไปนะครับไปหาคลิปหนีบกระดาษก่อนเผื่อต้องแคะอะไรก็แล้วแต่ส่วนในห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นักโอเคปะดุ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  ซากนกเราได้สิ่งที่เรียกว่า paper clip หรือว่าคลิปหนีบกระดาษ เอามาสักอย่างสองอย่างไม่รู้ว่าเพื่ออะไร ต่อไปคงต้องไปสำรวจด้านบนแล้วมั้งครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เกมอันนี้นะครับมันจะไม่ค่อยมีอันตรายที่มาระดับถึงตายนะครับ มาชอบตะล่อมตะล่อมเราจนกว่าเราจะกลัวแล้วก็เลิกเล่นไปเอง ซึ่งรับได้ครับสบายสบายครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ไปครับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เมื่อกี้มาตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อเปิดโอ๊ะแต่ก่อนตรงนี้ไม่ได้แตกนะ แสดงว่า พี่สาวของเรารอดได้ ทำไมประตูมันเปิดช้าจังวะ เปิดได้แค่นี้ครับ ได้แค่แง้มดู Take a peek ส่องดูไหม อันนี้กูไม่ชอบเลยว่าผมไม่ได้เป็นคนควบคุมมุมกล้องเอง ผมจะโคตรเกลียดเลยแบบเนี้ย มองไม่เห็นเลยเลย I can't see shit ไม่เอา ไม่เอา อันนี้กูกลัว กูไม่เอา <laughs> ไม่ชอบการแอบส่อง มันน่ากลัว กลัวเจอดวงตาประสานถึงกันแล้วมันจะรับไม่ได้ จิตใจจะเริ่มบั่นทอน โอเค นั่นมันการ์ดชายหนุ่มกันเหรอ คืออะไรอ่ะ การ์ดของ Patreon เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้ข้างหลังมันจะเขียนตัว พี พี อยู่ ถ้างานคุณลุงไม่อยู่ คุณลุงไม่อยู่ ใช้เจ้านี่แงะ ใช่ จัดไปครับ ไปกันเรื่อยๆ สบายๆ ไม่รู้ยาวแค่ไหนเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ข้างในกล่องมี อะไรวะ chest key กุญแจเข้าโรงเก็บของ อย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวผมลองไปเช็คนิดนึงสิโรงเก็บของโรงเก็บของเหรอ มันก็ไม่น่ามีที่ให้เข้านะครับ ว่าโรงเก็บของอย่างนั้นเหรอ หญ้าแปลกๆคงไม่ได้ขุดหลุมฝังใคร รถที่จอดเน่าอยู่ตรงนี้ รถที่มีเบาะสามโอเคก็ถือว่าปกติดี หลังรถไม่มีอะไรแปลกๆใช่ไหม ปัญหาคือมันมืดจัดๆเลยอะ มืดแบบมองไม่อ๋อนี่มั้ง อ๋อเจอ chest แล้วครับโรงเก็บของ chest door ต้องการนี่ เปิดไหมเปิดจ้ะ อ่าแล้วก็เปิดไฟแล้วก็เปิดเข้าไป อ่าคลิปปี้ดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เจอที่ขุดไหม หยิบเครื่องมือขึ้นมา หันหลังมีสักอย่างมาไหม เอามาตีได้ไหมตีไม่ได้ก็ต้องเอาไปขุดสักอย่างที่ดินครับ ในความรู้สึกผมนะปะปะปะแล้วก็ขุด ขุดไม่ได้ด้วยเหรอ ขุดไม่ได้จะให้ทำอะไรวะ สักอย่างหนึ่งไม่ได้บอกก็เสียงั้นเดี๋ยวถือไปก่อนแล้วกันเผื่ออีเวนต์มันจะ trigger สักอย่างหนึ่ง หรือว่าเอาไปเกี่ยวอันนี้ลงมาหรือเปล่า อ๋อใช้นี่เกี่ยว อ๋อว่าแล้ว เกี่ยวบันไดลงมา เอานึกว่าให้ไปทำฟาร์ม งั้น บันไดยก เพื่อเอาบันไดไปขึ้นตรงนั้น อ่ะมันก็เป็นอันเข้าใจได้ครับ ยังไม่รู้อยู่ดีว่าที่ดินนะครับผม เอาไว้ทำอะไรปะโอเช โอเช โอเช สังเกตดีๆเพิ่งเห็นนะครับว่ารองเท้าหลายคู่มาก แต่ทุกคนหายไปหมด แล้วคุณลุงโทนี่ยังอยู่ไหมเนี่ย เริ่มกลัวแล้วนะ มันเงียบเกินไปนะ ลุงโทนี่ ยังอยู่นะโอเคอย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนมนุษย์อยู่นะครับอย่างน้อยก็มีไก่เนื้ออยู่ครับสัมผัสได้โอเคเอาบันได ขึ้นไปทางนี้ซะ ห้องใต้บันไดเนี่ยแหละนะมัน <laughs> ไม่น่าไปดูเลยจริงๆมันเป็นของแสลง ปีนขึ้นไปไหมใช่ อย่ามืดเกินไปนะ โอเค ลงทางนี้ทุกคนจำไว้ลงทางนี้ attic door สุดทางมีอะไรแปลกๆไหมนะ มีอะไรแปลกๆไหมนะ มี เก้าอี้ต่อตัวสตูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเก้าอี้ต่อตัว เอาเก้าอี้ต่อตัวมาทำอะไร อย่างนั้นเหรอพอเงียบเกินไปไม่น่าไว้ใจนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยคาบอยากใยใช่ไหมงั้นกูลงนะ ใช่ อ่าเริ่มสัมผัสได้นะครับผมถึงบรรยากาศแปลกๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังพอไหวอยู่ โอเค เก้าอี้ต่อตัวเก้าอี้ต่อตัวเก้าอี้ต่อตัวเหรอ ถ้าจุดนี้มันไม่ได้ให้เราเอาพลั่วมาขุดดิน งั้น หน้าต่างเปิดอยู่ อ๋ออยู่ตรงห้องน้ำเหรอ ต้องการสักอย่างหนึ่งเพื่อมา ดึงมันลงแต่สูงเกินไปที่จะไปดึงเองอ๋อโอเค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 เราก็นึกว่าพรวนดินมาตั้งนาน โอ้เสียงลมนึกว่ามันคุยกับเราอ่าอันนี้แล้วก็วางอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หน้าต่าง อ๋อมันเป็นห้องลับเหรอครับอ๋อห้องน้ำมันเข้าไม่ได้อ๋อเก็ตแล้วครับเราก็ต้องหาทางงัดออกเป็นแบบนี้ อ๋อเพื่อเอาไม้ที่ขวางประตูออกไปอ๋อ จะมีสักอย่างมาจับแขนกูมันเอาคุณลุงมีคนเข็นด้วยน่ารักสุดๆไปเลย ดิ เกมนี้มันนานขนาดไหนวะเนี่ยเอาจริงๆผมเล่นมาตั้งนานเหมือนยังไม่เข้าถึงครึ่งเรื่องเลยอะเฮ้ย นานไปป่ะเนี่ยคุณลุงโทนี่โดนเข็นไปโน่นแล้วไอเทมหายครับเหลือแต่ไฟฉาย ห้องน้ำเข้ามาปุ๊บมีไม้ขวางอยู่ในนี้มีแชมพูสบู่แล้วก็น้ำ เอ้า ถ้าเข้ามาไม่ได้แล้วจะกูเข้ามาทำไมไม่ได้มีไอเทมแล้วนะครับ bathroom door ปิดได้โอเคแต่ผมไปเช็คแป๊บนะครับว่าคุณลุงถูกเข็นไปไหน อะ มีเงาอยู่ข้างนอกแป๊บนะครับคุณลุงถูกเข็นไปข้างนอกเหรอ งั้นขอไปดูหน่อยซิว่าข้างนอกมีอะไรบ้างถ้าออกไปแล้วคุณลุงไม่อยู่นี่คุณลุงน่าจะมี speed ในการวิ่งระดับสูงมากอยู่นะครับเห็นควันฉุยเลยเนี่ยเพิ่งอาบน้ำมาเหรอทำไมคุณลุงต้องมีออร่าเป็นควันเนี่ยกำลังจะแปลงร่างมาไททันเหรอคุณลุงสวัสดีครับ อ่าฮะโซจิซัง ไปข้างในกันเถอะ ไม่เห็นนะกูเห็นอยู่มีคนเข็นนะ เอาพาคุณลุงมาอาบน้ำเว้ย มีคนมาเคาะ โอเคคุณลุงอาบน้ำให้ตายหน่อยเป็นคนแก่ที่มีสาวๆมาอาบน้ำให้นี่มันดีจริงๆเลย จ้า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 มาแล้ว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  ของมาส่งเหรอเฮ้ยมีรถด้วยอ่ะ ดีจ้า ออกไม่ได้ขนส่งแมวดำ Delivery Package ก็ไม่ได้เป็นแต่คนไม่มีไอ้นี่นะ มีคนมาส่งของ ของที่มาส่ง คืออะไรไม่รู้มองไม่เห็นอ่ะว่าเดี๋ยวคงจะต้องเอาไปให้คุณลุงละมั้ง ถ้ากลับไปคุณลุงไม่อยู่นะเอง คุณลุงยังอยู่โอเคขอโทษที่รบกวนนะได้รับของส่งมาโอเคเดี๋ยวจะวางไว้ในห้องโต๊ะห้องครัวนะครับโอเค จัดไปครับวางไว้ที่โต๊ะห้องครัว วางไว้ที่โต๊ะห้องครัว place package แบบนี้ โอเคไปกันเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็พาเขาไปนอนใช่ไหมใช่ แล้วเมื่อไหร่ผีจะเกิด เมื่อไหร่ผีจะสปอน เอาจริงๆ เสียงแบบนี้คืออะไรวะ โอเคครับ get to the corner get to the corner เร็วเข้ามุม ไม่มีอะไรใช่ไหม คุณลุงนอนไปละในตู้หลบไม่ได้ อะเมื่อกี้เหมือนอะไรไม่รู้เขียวๆด้วย อ่าการ์ดหนุ่มหล่อขัดมูสุดๆไปเลย จบวันใช่ไหม นี่มันชอบจบวันให้ค้างเติ่งอะดูทรง